สวัสดีครับพบกับพวกเรา
สวัสดีค่ะ เพลม
<laughs> เที่ยวไปเรื่อยนั่นเองนะครับ
อ่า
ไม่ได้ไม่ใช่ มันอัน เอโลเมต้องพูด
เอาเหรอ
เดี๋ยวขอเป็นคนพูดเอง
อ่า เอา
พบกับพวกเราเพลม
เที่ยวไปเรื่อยนะคะ
วันนี้เรามาที่ไหนกันครับ
วันนี้นะคะเราอยู่ก็ยังอยู่ราชบุรีที่เดิมนะคะ เราอยู่กับร้านกาแฟนะคะ Rooftop นะคะ
หรือ RBR นั่นเอง หรือ RBR นั่นเองนะครับ
RBR ใช่ค่ะ Rooftop RBR นะคะ ก็อยู่ตำบลอยู่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดราชบุรีนะคะ ไม่ไกลมากนะคะไม่ไกลจากบิ๊กซีราชบุรีมากนะคะ
ใช่ ครับใครสนใจก็แวะมาได้นะครับ หรือเป็นทางผ่านเข้ามาจากกรุงเทพหรือออกไปกรุงเทพก็แวะผ่านมา
ใช่ค่ะ หัวไม่ได้
อ๋อเหรอ
หัวเนี่ยเอาไว้
ได้ไม่เป็นไร
เอาเหรอโอเคเอาไปตัดเอาแล้วกัน ค่ะซึ่งบรรยากาศนะคะ
ได้
ก็จะเป็นที่นี่ก็จะเป็นเหมือนเป็นโรงงานโรงสีข้าวเนาะ
ใช่ครับ
โรงสีข้าวเก่าๆนะคะซึ่งมาแปลงดัดแปลงนะคะ
อืม
เป็นร้านกาแฟให้เราสามารถ
อืม
เข้ามาถ่ายรูปได้นะคะ ซึ่งเหมาะกับสไตล์วินเทจมากๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นการแต่งตัวมานะคะ
ใช่ ใช่ครับ
แนะนำแต่งตัวแบบวินเทจนะคะ อย่าแต่งตัวแบบพวกเราสองคนนะคะ
ไม่ได้ฮะวันนี้
ไม่ได้แต่
รู้สึกถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวทุกคนจะเห็นรูปกันครับว่า
ใช่ใช่ค่ะ
ชุดมันไม่ได้มากเลยครับ
ใช่ใช่ค่ะซึ่ง
อืม
ตอนที่เรามานะคะ เราก็มาช่วงเย็นๆนะคะ ก็จะคนจะไม่เยอะมากเท่าไหร่นะคะซึ่ง
ใช่ ครับ
แล้วก็จะมีชั้นสองนะคะ ที่ดาดฟ้าที่เหมาะกับการถ่ายรูปตอนเย็นมากเลยนะคะถ่ายรูปสวยมาก
อืม
เพราะฉะนั้นนะคะ เราไปชมภาพกันดีกว่านะคะ ที่เรามาฝากเพื่อนๆกันนะคะ
ไปชมมาเหรอไปชมมาเหรอ
อืม แล้วไม่ไปชมจะทำอะไรคะ
อ่ะเหรอต้องไปชมแล้วใช่ไหม
ไปชมนะคะ
อยากเห็นไหมครับ
อยากเห็นไหมคะ
ยังใช่ไหม รู้แหละว่าอยากเห็นงั้นเราไปชมภาพกันดีกว่าครับ
ไปชมภาพกันเลยค่ะ
คร
พร้อมัแล้วไป
บเชิญเลยไปเลยไปเลยไป
เลย
Yeah. Yeah. Won't you call me when you get this? Yeah. 도도한 두 눈에 매력적인 입술 네가 내게 말을 걸 때마다 내 기분은 higher. Girl, what's your desire? 내 심장은 paradise. You're beautiful girl, can't you see? 다들 너를 질투해. 걱정 마 girl, can't you see? 내 눈엔 늘 완벽해. Won't you call me when you get Yeah. 못 나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐. Yeah. I want more money, more money, more money. Yeah. I want more money, more money, more money. 못 나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘 해도 내겐
อ่ะเป็นไรคะตอนคุณเป็นไรคะ
เศร้าครับ
เศร้าเศร้าเรื่องอะไรคะ
แต่งตัวมาไม่เหมาะ <laughs> กับสถานที่ครับ
โอ้ยจริงค่ะเดี๋ยวทุกคนจะเห็นจากภาพเมื่อกี้นะคะ
อืม
อย่างที่บอกไปตอนต้นรายการเลยค่ะว่า
อื ม
การแต่งตัวของพวกเรานะคะ ช่างไม่เข้ากับสถานที่เลยค่ะ
เศร้าเศร้าเศร้า
ค่ะ เดี๋ยวคราวหน้านะคะ
เศร้า
พวกเราจะแต่งตัวแบบแนวสไตล์วินเทจนะคะแล้วเอาภาพกลับมาฝากทุกๆคนใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ
ก็ ยังไงก็ช่วยติดตามช่วยดู ด้วยนะครับ
ค่ะ
กดไลค์กดแชร์เยอะๆนะ กดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับ ขอร้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะครับ
และคราวหน้านะคะ เราจะไปที่ไหนนะคะ ติดตามได้ที่คลิปต่อไปที่ช่อง
PanLom
เที่ยวไปเรื่อยนะคะ
ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับและบ๊ายบาย
ดีครับ บายบา ย
ถามที่หน้าเป็นไร ถามไม่ถาม
ถามอะไรอ่ะได้ถามอะไรอ่ะถามอะไรอ่ะอ๋อถ่ายแล้วเหรอเอาถ่ายแล้ว
เออไอ้ถาม
อ่ะ
เพชรหน้าเป็นไรเล่นมุกหน่อย โอ้โหไม่ได้
อ๋อ เอาเอาไปอ่ะเบสเป็นไรคะ
ถาม